ครับกราบสวัสดีครับ ผมตุ่นเขาค้อนะครับ ผมวันนี้เนี่ย <laughs> พาลูกสาวมันนะมัน <coughs> สอนตกปลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลูกสาวผมจะตกเป็นไหมครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับไปแล้วครับไปแล้วโอ้โห เยอะไงลูกเยอะไงเยอะเยอะไอ้ครับ อนาคตครับปลาที่อนาคตนักตกปลาครับผมเอ้ยกินเลยลูกกินเลยเอาแล้วเอาแล้วได้ไหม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 ไม่ได้ครับโอ้โห ดูใหม่ครับดูใหม่ อนาคตกู จำ จำ อนาคตฉัน ใจเย็นลูกขา อะไร โอ้เยอะใหญ่แล้ว เยอะใหญ่แล้วโอ้โห ขยันขยัน เพียง หมดเลยลูกหมดเลย